อ่ะตัวอย่างนี้ถ้ามันมีกล่องขึ้นมาแดงๆ ก็ไม่เป็นไรลบทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับ กล่องเมื่อกี้มันจะทำให้ simulation run แบบ real time ได้ แต่ในกรณีนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวอย่างเนี้ยผมเอาขึ้นมาเพื่อให้ให้เห็นว่าในการใช้งานจริงๆ ว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาใช้ Simulink เขาใช้ทำอะไรนะครับเอ่อมันเป็นตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างของ MATLAB นะครับ ที่บอกว่าเอาไว้ดีไซน์ Fault-Tolerant Fuel Control System ในรถยนต์เนี่ยกล่องสีเหลืองสมมุติว่าเป็นเครื่องยนต์ของรถยนต์นะครับ มันก็จะมีสมการทางคณิตศาสตร์ที่อธิบายว่าเครื่องยนต์เนี่ยทำงานยังไงนะครับ เราก็จะมีสมการพวกนี้โดยที่เราสามารถศึกษาพฤติกรรมของเครื่องยนต์ได้โดยที่เราไม่ต้อง run เครื่องยนต์จริง run simulation มันก็ง่ายกว่าและประหยัดกว่าใช่ไหมฮะ ส่วน controller สีเขียวก็คือตัว Fault-Tolerant Control System ของเรานะครับ ที่มันจะไปบังคับว่าจะต้องไปจ่าย fuel rate หรืออัตราเชื้อเพลิงเนี่ยเท่าไหร่ ระบบมันถึงจะทำงาน เครื่องยนต์มันถึงจะทำงานได้ถูกต้องและ optimal ที่สุด ซึ่งปกติก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหก นะครับ แต่ละกล่องก็จะมีระบบ control ที่ก็แล้วแต่ดีไซน์ว่าจะซับซ้อนขนาดไหนนะครับ แล้วก็ในในส่วนของเอ่อ Control Logic ตรงนี้เขาใช้ Finite State Machine ก็คือ State Flow นะครับ ซึ่งมันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้าง powerful เวลาเราจะโมเดลแล้วก็ simulate event driven system นะครับ ปกติเวลาเราเขียนโปรแกรมเเวลาใช้ flow chart เนี่ยมันเป็น sequential ใช่ไหมครับ ก็คือมันไล่ไป หนึ่ง มา สอง มา สาม แต่ finite state machine ก็คือโมเดลระบบที่เป็น event driven system ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เกิดขึ้นก็ต้องทำได้นะครับ ตัวอย่างหนึ่งของ event driven ก็คือ Windows ใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่าจะใครจะปิดจะเปิด Windows เมื่อไหร่ ก็ต้องเป็น event อย่างเงี้ย ก็คือ finite state machine แล้วในแต่ละกล่องเนี่ย มันก็คืออ่าอันนี้ simulate โอ สอง sensor O oxygen อันนี้ simulate การเช็ค sensor pressure นะครับ อันนี้ simulate เอ่อคันเร่ง อันนี้ simulate speed แล้วก็ข้างในก็เป็น state flow หรือ finite state machine ที่คอย track ว่าตอนนี้สถานะการ fail อยู่ในสถานะไหนปกติหรือ fail ไม่ fail นะครับ ถ้าผมลอง run simulation ดู ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยไม่ fail ยังทำงานปกตินะครับ แต่อย่างที่บอกเอ่อ Simulink เนี่ยมันจะไม่ run ใน real time ตอนนี้มัน compile อยู่ แล้วเดี๋ยวเวลาเนี่ยมันจะค่อนข้างกระโดดเห็นไหมครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเอากล่อง real time ออกนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆ คราวนี้เราก็จะเห็นว่า fuel เนี่ยมันจะอยู่ที่ air to fuel ratio ควรจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหก นะครับ ถึงจะดี ถ้าเราแกล้งบอกว่าให้เซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมัน fail นะครับ โดย โดยไปแกล้งบอกว่าอ้าวเซนเซอร์ throttle fail มา toggle switch ตัวนี้นะครับปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าตัว state flow มันมันทำงานอ่าไม่ fail นะครับ state ก็ไม่วิ่งเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็พอ fail ปุ๊บ air to fuel ratio ก็จะลดลงมาเหลือประมาณ สิบเอ็ด กว่าๆแต่ก็ยังทำงานได้ สมมุติว่าให้เซนเซอร์อีกตัวหนึ่ง fail state flow ทำงานคราวนี้ระบบต้อง shutdown นะครับ ก็ fuel rate เป็นศูนย์อย่างเงี้ย ข้อดีของเอ่อเทคนิคนี้มันให้เห็นนะครับ ชัดๆว่าว่ามันง่ายในการที่เราจะวิเคราะห์ระบบ ถ้าเราต้องมา run เครื่องยนต์จริง มันเปลืองน้ำมันเสียเวลาติดทีนึงอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ งั้นประโยชน์ของการ run simulation ก็คือแบบนี้ คราวนี้เมาส์ผมไอ้นี่ไปอีกแล้ว ต้องลง compiler อ่างั้นตัวอย่างนี้คือถ้าถ้าใช้ MATLAB ที่เครื่องเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ มันจะต้องลง compiler ด้วย ที่จะแปลงภาษา C มาจะ run simulation อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะมี free compiler อยู่ ก็ต้องไปดูวิธีการในในเว็บแล้วก็ install ดูถึงจะรันได้ compiler ใช้ตอนไหนถ้า หกสิบสี่ บิต ก็คือเมื่อเราใช้ Stateflow กับ Embedded MATLAB Block นะครับ ซึ่ง Embedded MATLAB Block เนี่ย มันจะเป็นบล็อกที่ให้เราเขียน MATLAB Code เข้าไปได้เลย มันจะเป็น subset ของ MATLAB ฟังก์ชันที่มี แต่ว่ามันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือกล่องนี้ user define แล้วก็ embedded แต่ถ้าเกิดเป็น สองพันสิบสาม เนี่ย มันจะเรียก MATLAB function block หรือยังไงเนี่ยครับ ในนี้เราสามารถเขียน MATLAB function ได้หลายฟังก์ชันอยู่ มันก็จะช่วยให้ง่ายในการทำระบบนะครับ แต่ตัวอย่างนี้คือต้อง run simulate เป็นการสาธิตให้เห็นเฉยๆว่า โอเค เราดีไซน์ตัว controller ใช้ Model Based Design นะครับ พอเราดีไซน์เสร็จแล้ว งั้นผมอาจจะต้อง run ให้ดูนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดตัวอย่างที่ สิบสี่ นะครับ สามารถที่จะเอาโมเดลตัวนั้นน่ะมารันใน controller เราได้เลยนะครับ คราวนี้ผมย้ายสิ่งที่ผมทำก็คือตัวนี้เป็นโมเดลสำหรับ Target นะครับ กล่องเขียวก็คือ controller เหมือนเดิม แล้วผมก็ใช้รับส่งข้อมูลนะครับ รับว่า throttle หรือเซนเซอร์อะไรต่างๆ fail ไม่ fail ตรงนี้นะครับ ที่เรา simulate แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำการ build โมเดลนี้นะครับ ลงไปใน target ซึ่งมันเป็นโมเดลเดียวกล่องเขียวกับที่เราทำเมื่อก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อกี้เรา run ในคอมพิวเตอร์เป็น simulation เฉยๆ ก็สั่ง build นะครับ รอสักครู่หนึ่ง อ่าตอนนี้ผมได้ build target นี้ให้ดูว่าข้างในยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็มี state เอ่อ state finite state machine state flow แล้วก็พวกสมการอะไรต่างๆ ก็ยัง run อยู่ในนี้เหมือนเดิม เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมีอีกโมเดลหนึ่งนะครับ ที่เป็นโมเดลสำหรับ host ตรงเนี้ยผมแค่ดึงกล่องสีเขียวไปอยู่ใน target แล้วผมก็เอามาแทนด้วยกล่องสื่อสารนะครับ ที่บอกว่า งั้น ก็ให้การคำนวณของตัว controller เนี่ยไปอยู่ใน controller จริงๆ ก็เสมือนว่ามีกล่องเขียวเนี่ย เดิมมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมเอาออก แล้วก็แทนด้วยว่ารับข้อมูลมา ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น target แทน แล้ว target ได้อะไรก็ส่งข้อมูลออกมา แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็รับ และตัวกล่องเครื่องยนต์สีเหลืองก็ยังคงเป็นกล่องเดิม นั่นหมายความว่าผมจะลอง run ตัว algorithm control เนี่ย ในตัว microcontroller แล้ว แต่ว่ามา control โมเดลของ ของเครื่องยนต์ในนี้แทนนะครับ เเพราะฉะนั้นผมก็จะลอง run simulation นี้ดูนะครับ อ๋อลืมเปลี่ยนนะครับ ต้อง COM ยี่สอง อ่าตอนนี้ก็ run อยู่นะครับ ในหน้าจอก็จะบอกว่า ตอนนี้มีเซนเซอร์ เซนเซอร์ทั้ง สาม สี่ตัวไม่ fail นะครับ เป็นศูนย์ แล้วก็ถ้าเรามาดู air to fuel ratio ก็ควรจะควบคุมได้ที่ สิบสี่จุดหก ซึ่งเป็น rate ที่เราบอกว่าดีที่สุดใช่ไหมครับ อันนี้ก็แปลว่า controller เราอะทำอัลกอริทึมเมื่อกี้แล้วก็ยังทำงานควบคุมได้ดี ถ้าผมแกล้งบอกว่าให้เซนเซอร์ fail ตัวหนึ่งนะครับ throttle fail ปึ๊บ controller ก็บอกว่า throttle fail ใช่ไหมครับ อัลกอริทึมมันอยู่ในนี้มัน detect ได้ แล้วก็ เอ่อ air to fuel ratio ต้อง สิบเอ็ด กว่าๆใช่ไหมครับ อ่า นี่ก็ สิบเอ็ด กว่าๆตามที่เราที่เราบอก ก็เหมือนกับกรณีเมื่อกี้ แต่ถ้าเซนเซอร์ fail สองตัวเมื่อไหร่ ระบบจะต้อง shutdown ใช่ไหมครับ โดยดีไซน์ ปึ๊บ อันนี้ speed กับ throttle fail ระบบก็ shutdown เพราะ fuel rate เป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนกับที่เราดีไซน์ใน Simulate เอ่อยังไง แล้วเราก็เอาที่ Simulate อะมา run ใน Target ได้เลย ผมคิดว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็นจุดที่ชี้ให้เห็นถึงข้อดีของ Model Based Design ว่าทำไมอุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรม อากาศยาน ซึ่งระบบมันค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยเขาถึงต้องหันมาใช้วิธีอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเราดีไซน์ระบบที่มันซับซ้อนจริงๆแล้วอ่ะไอ้ graphical programming นี่มันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ ถ้าอ่าถ้าใครไม่ใช่ control engineer หรือไอ้พวก control ไอ้ เชิงวิศวะไฟฟ้าจ๋าๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ แต่ถ้าเป็นผมว่าซอฟต์แวร์ก็คงเห็นภาพเหมือนกันเนาะ ถ้ายิ่งระบบซับซ้อนเมื่อไหร่เรายิ่งต้องมีblock diagram เข้ามาแทน มีsubsystem มีอะไรใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกันก็เหมือนกัน เอ่อ <coughs> ก็เนี่ยครับว่าผมคิดว่าจุดแข็งของสิ่งที่เราทำตรงนี้ก็คือว่า หรือมันเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีมันพาไปอะว่าถ้าเราทำระบบอะไรซับซ้อนทำยังไงให้ดีไซน์ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น ถามว่าในวงการ academic อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ จะเร็วไปทำไม แล้วอุตสาหกรรมอะจำเป็นไหม คู่แข่งเขา เขาแข่งกันใครออกของที่ซับซ้อนได้กว่าเร็วกว่า คนนั้นก็ได้เปรียบเยอะใช่ไหมครับ นี่มองในโลกของการแข่งขันจริงๆเนาะเราทำ product ขายอะ ทำไม Ford Focus ถึงเอาระบบรถที่มันแบบ track นู่น track นี่มาทำไมในเยอรมันถึงพยายามทำระบบรถที่ขับ auto อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ได้เล่นกันที่เขาเล่นกันที่อัลกอริทึมกันเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะอะไรที่มัน advance แล้วเนี่ยมันก็ต้องแข่งกันแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้จะจะก็จบปิดท้ายในส่วนให้เห็นว่าเออ model based design หรือว่าที่เราเอ่อทำมาเนี่ยมันเป็นมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมี มีแลบเล็กๆที่เป็นแค่ตัวอย่างสอนให้เห็นว่าเวลาที่ผมสอนนักเรียน นะครับเอ่อเดี๋ยวผมขอ stop อันนี้ก่อน